นะครับก็มาดูนะครับอ่าอันนี้คือโรงครัวนะครับของศาลเจ้าพ่อนะครับอ๋อเป็นอัน
ไก่เจ้าไก่
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไก่ต้มนะครับ
ไก่ตุ๋นเจ้าไก่ตุ๋นค่ะ ค่ะ
อ่า มาดูนะครับเมนูแรกคือไก่ต้มนะครับ เมนูที่สองเมนูที่สองแกงขนุนนะครับ
ยำไก่เนาะ
แกงขนุน
แกงมะนูน
ไก่อย่างเดียวนะ
นะครับ
เจ้า
แล้วก็ยำไก่นะครับปรากฏ
เดี๋ยวกันละ
ไก่ปลาทอด
ว่า ทำเสร็จสรรพแล้วเรียบร้อย
นี่แกงยำไก่เมือง
หยับ
นะครับ
หยับยำผักต้มด้วยกำ
อันนี้ครับ
กินไก่
ยำไก่
ตุ่มด้วย
ยาตีไปแล้วยุดยาตี
นะครับ
ยำไก่ค่ะ
อ๋อนี่ครับยำไก่
อันน่ะ
อันนี้คือไก่ที่เรา
ไก่
ไก่
ไปบวงสรวงมาสักครู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ไก่ค่ะ
โอ้รวดรวดเร็วมากนะครับมาไม่ทันขั้นตอนพิธีทำ
ไก่ ไก่ ค่ะ
นะครับ
อ่า
อันนี้ อันนี้ขออนุญาตครับแนะนำแนะนำตัวเองหน่อยครับ
อ๋อ
ชื่อพี่
อัมพรค่ะ
ชื่อพี่อัมพรนะครับ
พี่อัมพรเจติรัตน์เวชค่ะ
อ๋อครับ
<laughs>
เป็นแม่ครัวใหญ่เนาะ
ไทยลึก จ้า
<laughs> โอเค
ไทยลึก
เชฟนะครับ เชฟเป็นเชฟ
แม่ครัวใหญ่อยู่นั่นนะ
อ๋อไหนไหนครับ
นี่เป็นผู้สูงอายุแล้วมานี่ช่วยแม่บ้าน
อ๋อ เป็นแม่บ้านนะครับ เอ่อเรามาไม่ทันนะครับ ปรากฏว่าแม่บ้านท่าน ทำไก่ไปเรียบร้อย อ๋อ ยังยัง
มันมีถุงนี่เนาะ
ยังยังพอยังพอ นี่ครับนี่ครับขั้นตอนนะครับ และยังพอได้ทันเห็นนะครับ
ตายละมือ
จะเอาไก่ที่บวงสรวงเสร็จมาฉีกอย่างนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็
ต้มไก่
นี่ครับ
ตีนไปเมื่อวัน
อ๋อ เขาจะต้มน้ำไว้
เร็วเร็วเร็ว
กันแล้วนะครับ พอเสร็จก็เอามาฉีกไก่ใส่เลย นะครับ นี่ครับ
คือย
เป็น เมนูพื้นบ้านนะครับ เรียกว่ายำไก่
ำเอาพอแล้ว
นะครับ
กี่ตัวละคะเออนั่นละค่ะ
รสชาติจะแตกต่างจากต้มยำ
ตักไปแล้วอ่ะ
แถวทางภาคกลางนะครับ ซึ่งผมลองแล้วนะครับ เป็นมีให้เฉพาะทางภาคเหนือเท่านั้นนะครับ
จ้ะน้ำพริกคู่คู่หันมองมอง
จะมีเครื่องเทศนะครับของของ ของทางภาคเหนือนะครับ จะเป็นรสชาติเฉพาะครับ ผมก็ตอบลำบากเหมือนกันว่า เครื่องเทศจะมีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับเชฟครับเชฟ นะครับ คุ้นหน้าคุ้นตากันดี
น้องละไปละไปเนี่ยนะเอาไปใส่
นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นแม่บ้านนะครับ
น้องยกไปเลยเด้อถ้ามันครบยกไปเลย
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะ จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีงานนะครับ ต่างๆใดๆนะครับคลิปหน้าอาจจะเป็นเรื่องของเอ่อ เสื้อ นะครับผ้าทอลื้อนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาความรู้เรื่องนี้กันต่อนะครับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ